สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้จะมาศึกษาในพระคัมภีร์สดุดีบทที่10ข้อ1ถึง13นะครับตรงนี้ได้พูดถึงดูเหมือนคำวิงวอนไม่ได้รับคำตอบข้าแต่พระเจ้าในหลายครั้งคำหลายเหมือนกับพระคัมภีร์ตอนนี้จริงๆว่าพระองค์ไม่ได้ทรงตอบหรือพระองค์ไม่ได้ทรงอยู่ใกล้เมื่อข้าหลายต้องการข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์เจ้าโปรดเมตตาข้าพงหลายที่จะเข้าใจความจริงเหล่านี้อธิษฐานในนามพระเยซูเจ้าอาเมน พระคัมภีร์สดุดีบทนี้ไม่แน่ชัดว่าใครประพันธ์นะครับแต่บางคนก็บอกว่าดาวิดนั่นแหละ นะครับเพราะว่าบทที่9บทที่10นั้นเนื้อหาคล้ายๆกันแล้วเขามักจะเอามารวมกันแต่ก็ตามผมก็ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่เพราะว่าในจุดนี้ถ้าดูในบทที่9เต็มไปด้วยความมั่นใจแต่พอบทที่10นั้นเริ่มต้นที่ความท้อใจครับข้อที่1บอกว่าข้าแต่พระเจ้าไฉนพระองค์ประทับยืนอยู่ห่างไกลและทรงซ่อนพระองค์เสียในยามยากลำบาก จะสังเกตในพระคัมภีร์ตรงนี้เขามีความรู้สึกพระเจ้าอยู่ไกลมากและพระองค์ซ่อนตัวไปจากเขานะครับข้อ12ข้าแต่พระเจ้าขอทรงลุกขึ้นข้าแต่พระเจ้าขอทรงชูพระหัตถ์ของพระองค์ขึ้นขออย่าลืมคนที่ทุกข์ใจเขามีความรู้สึกว่าพระเจ้าลืมเขาพระองค์ไม่สนใจเขาทำไมเป็นแบบนั้นอันแรกครับเพราะเขามองศัตรูมากเกินไปในข้อที่2บอกว่าคนอธรรมไล่กวดคนยากจนอย่างทะนงองอาจขอให้เขาติดกับบ่วงแล้วแห่งอุบายที่เขาคิดขึ้นเขานั่งซุ่มทำร้ายอยู่ตามชนบทและฆ่าคนไร้ผิดในที่ลับตาของเขาสอดหาคนไร้ที่พึ่ง เขามีอำนาจมากแล้วเขาดูคนที่มีอำนาจเหล่านั้นแล้วมากำลังจะกวดคนลำบากอย่างเขากำลังทำลายคนที่ไร้ความสามารถไร้ที่พึ่งนะฮะบอกว่าตัวเองนั้นยากจนไร้ที่พึ่ง ข้อที่9ยังอธิบายว่าคนเหล่านี้เป็นเหมือนสิงห์ที่อยู่ในที่กำบังพร้อมจะจับคนยากจน พร้อมจะฉุดลากเขานะครับมายังตาข่ายของเขา นะเขาไร้ที่พึ่งนะ จะสังเกตในคำเหล่านี้ทำให้เราเห็นว่าหลายครั้งที่เราดูเหมือนว่าเราอธิษฐานพระเจ้าไม่ตอบเพราะเราไปใส่ใจกับสิ่งนี้มากเกินไปพระเจ้า ศัตรูยิ่งใหญ่มากเลยมีอำนาจมากเลยข้าพระองค์เล็กน้อยเหลือเกินและสู้เขาไม่ได้ วันนี้ขอพระองค์เจ้าเมตตาเราที่จะไม่มองมนุษย์ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นแต่ให้มองพระเจ้ายิ่งใหญ่อันที่สองครับเพราะฟังคำโอ้อวดพวกเขามากเกินไป ในข้อที่3บอกว่าเพราะคนอธรรมอวดถึงสิ่งที่ใจของเขาอยากได้นั้นและคนโลภมากในกำไรก็แช่งด่าและประณามพระเจ้าคนทะนงตัวคนอธรรมกล่าวว่าพระเจ้าไม่ลงโทษความคิดทั้งสิ้นของเขาคือไม่มีพระเจ้าการแช่งด่าการหลอกลวงและการบีบบังคับอยู่เต็มปากของเขาการชั่วร้ายความบาปผิดอยู่ที่ลิ้นของเขาพระคัมภีร์ในข้อ3ข้อ4ข้อ7คนอธรรมเนี่ยนะครับก็จะพูดพูดพูดว่าตัวเองเป็นอย่างนั้นเขาด่าพระเจ้าเขาพูดด้วยความทะนงตัวว่าพระเจ้าไม่ลงโทษเขาหรอกนะครับแล้วก็พูดแช่งด่า ออกมา หลายครั้งเราฟังมากเกินไปอันตราย เวลาฟังเนี่ยนะครับกรุณาฟังพระคำของพระเจ้าอย่าไปฟังคำพูดของคนยโสเหล่านั้นข้อ11คนอธรรมเหล่านั้นคิดว่าพระเจ้าลืมแล้วพระองค์ซ่อนพระพักตร์พระองค์ไม่เห็นคนอธรรมเหล่านั้นประณามพระเจ้าด้วยนะครับขอดูน้ำใจเราทั้งหลายวันนี้ หลายครั้งเราฟังคนที่โอ้อวดมากเกินไปเลือกฟังนะครับเลือกฟังอย่าไปฟังทุกคนอันที่3ครับเพราะสัมผัสถึงความสำเร็จพวกเขามากเกินไปนอกจากจะฟังมากเกินไปอันที่3คือสัมผัสว่าพวกเขาสำเร็จมากเกินไปวิธีการคนธรรมจำเริญอยู่ทุกเวลาโอ้ยมันได้ดิบได้ดีตลอดเวลาเลยทำไมคนชั่วมันแบบนี้แถมพ่นความชั่วร้ายใส่คนอื่นด้วยนะครับข้อ6โดยคิดในใจว่าข้าจะไม่หวั่นไหวโอ้มันทำอะไรก็ดีไปหมดเลยมันชั่วทั้งแท้มันชั่วทำไมมันทำอะไรก็ดีไปหมดเลยข้อ12ข้าแต่พระเจ้าขอทรงลุกขึ้นข้าแต่พระเจ้าขอทรงชูพระหัตถ์ของพระองค์ขออย่าลืมคนทุกข์ใจ ย้ำอีกแล้วครับว่าพระเจ้าอย่าลืมคนทุกข์ใจแบบผมนะ พวกเขานั้นสำเร็จมากเกินไป วันนี้ สรุปก็คือว่า ดูเหมือนคำวิงวอนไม่ได้รับคำตอบเพราะเรามองเราฟังเราสัมผัส สิ่งที่ศัตรูมีคนอธรรมมีมากเกินไป อธิษฐานด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าโปรดอย่าให้ข้าหลายนึกกลัวศัตรูเพราะเขายิ่งใหญ่เกินไปเพราะเขาโอ้อวดมากเกินไปและเขามีความสำเร็จมากเกินไปแต่ข้าหลายรู้ว่าพระเจ้าทรงยุติธรรมและพระองค์จะทรงจัดการกับความผิดความบาป ข้าหลายขอรอคอยพระองค์แม้วันนี้อาจจะดูเหมือนพระองค์ยังไม่ตอบแต่มั่นใจว่าพระองค์ทรงเตรียมและรับคมดาบของพระองค์แล้วอธิษฐานในนามพระเยซูเจ้าเอเมน